มาต่อนะ ก็หลุดอีกแล้ว แต่ดิน่าไฟกลับมาได้ ผมดูแล้ว ไฟกลับมาได้แล้ว นี่ก็ต่อที่อะไรนะ รั้วไม้ที่ผมทำเป็นเขตแดน กั้นในปีที่แล้วที่เสียงมันมีปัญหานะ นี่ครับก็จะทำเป็นเมืองเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งชื่ออย่างไหม ตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็นแคปิตอลแล้วก็คือเมืองหลวง อืม ส่วนนี้ก็จะเป็นเมืองอะไรนะ เมือง เซฟหรือซาเตะนะ อันนี้ก็คือเมืองอะไรดี ตั้งชื่อเมืองอะไรดี <laughs> นั่นสิ ทุกคน ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเมือง เมืองแหลมไหม เฮ้ย จริงๆมันเขียนภาษาไทยได้นะครับ เอาจริง แต่ว่าคือเราอยากเป็นจากอินเตอร์ไงคุณ เมืองแหลมไป คือป้ายชื่อตรงนี้ไม่มีผลกับการที่ตั้งแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเมืองนอร์ทเวสต์ไปเลย คิดอยู่จะเอาให้มัน เออ ตั้งชื่อว่า North East ไปเลย ตรงตัวดิ อืม นะ โอเค นี่ก็จะเป็นชื่ออะไรดีนะ อะไรอะเมืองหัว ตั้งชื่อเป็นหัวเมืองแล้วกัน ตั้งงงๆนะ <laughs> นะ มันก็จะเป็นเมืองที่สอง เป็นเมืองสำคัญนะ ที่จริงก็เป็นเมืองศูนย์กลางแทนกับเมืองนี้ด้วยนะ เมืองนี้พื้นที่เล็กกว่าตรงนี้เยอะ ถ้าพูดถึงพื้นที่เขต นี่เนี่ย เขตของ ที่ดิน หลักนะครับ อันนี้ใหญ่ไหม ขนาดใหญ่อะ มีสองอัน ครับ เออ โอเค ทำไมมันลดลงเยอะจัง <laughs> เดี๋ยวดูสิ ดูเสียงเขาไปกับอะไร ฮะ เสีย อ๋อ เสียกับสุสานเหรอ โอ้ เราว่าเราจะรองบสองหมื่นนะครับตอนนี้ ให้เราทำโรงเรียนดี อัปเกรดประชากรอะไรเงี้ย มัธยมตอนนี้ยังไม่มีครับ เพราะว่าเราจะรอให้มันเป็นโรงเรียนใหญ่ไปเลย เพราะถ้าทำโรงเรียนใหญ่ได้แล้วก็จะ ง่ายละ เรื่องการจัดการนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้อง นี่ครับ โอเค มานี่ละ ทำทางคู่ขนานไปเลย ตอนนี้เรามีงบก็ใช้งบให้คุ้มค่านะครับ มั้ง <laughs> ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็ทำป้ายรถเมล์ใหม่เลยละกันนะครับ อืม เออ เรารอ เราก็จะทำมานานแล้วนี่ เออว่ะ <laughs> นะ นะก็ ไอรอ อืม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เลเวลที่สิบ แล้วก็จะมีเรื่องของสนามกีฬา โอเค เดี๋ยวเราจะ ถ้าสายรถเมล์มัน แอล สี่ น่าจะเป็นสายที่สั้นที่สุดหรือเปล่า ผมจะไม่ผิด อืม เออ มันตรงนี้ก็แสดงว่ามัน โอเคครับ แต่ก่อนหน้า เราก็จะให้มันโยงมานี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเพิ่มรถเมล์อีกสองสายนะครับ ซึ่ง กูไว้ก่อน เอางบทำอย่างอื่น <laughs> นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นสายวนไปวนมาในเมืองละ อืม โอเคครับ Rangnok Center อันนี้เป็นสายที่ห้า สายนี้ก็จะ โอเคครับ ฮะ เดี๋ยวเรามี เรามีเตาเผาหรือเปล่าวะ ลืมวะ เออเรามีเตาเผา เฮ้ยทำไมงบมันเสียไปเยอะจังเดี๋ยวขอระบายเอาขยะออกให้หมด พวกเราขี้เกียจมีใช้เพชรแล้วตอนนี้ เพชรเรามีห้าอัน ผมว่าต้องไปฟาร์มเพชรต้องมี map ฟาร์มเพชรสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งเดี๋ยวทำใน map อื่นแล้วกัน แบบนี้เราก็เปลี่ยนระบบแล้วมันจะเพิ่มเพชรไม่ได้ยกเว้นไปเติมนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเก่ามันก็จะนี่ได้อยู่โอเคครับเพิ่มไปก็ใส่ตัวกรอง นะครับ นี่ครับเออเอาบอกขยะออกทีเดียวเงินเพิ่มสี่หมื่นสี่หมื่นห้าเลย สุดยอดไปเลย เอาโรงเรียนเรานี่ด้วยเหรอไฟดับ โรงเรียนไฟดับ เดี๋ยวโรงเรียนไฟดับ ต้องแก้ส่วนไฟเข้าส่วนราชการแล้วดิ ได้แก้แน่ครับ <laughs> เดี๋ยว เออโอเคครับเออติดไฟเสาใหม่ไปเลย เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับแก้ขัดไปก่อน โรงเรียนร้อยห้าสิบสองพันคน เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มรถไฟเอ๊ะรถเมล์ โอ้ย จะรั่วเลย เราต้องเพิ่มรถเมล์ครับ โอ้โหสามคันเลย จริงๆผมต้องการให้สายสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยมันเป็น รถไฟเอรถเมล์ที่มันเป็นตัวใหญ่เหมือนไอ้ แอล สี่ อ่ะนะ แต่ว่าด้วยงบมันน้อยจังอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน พื้นที่มันเล็กกับว่าประชากรมันต่ำหรือว่าก็จะรอดูต่อไปนะ นี่ เราก็มีเมืองรถเมล์เพิ่มประมาณสองสามสายอ่ะ <laughs> ถือว่าเยอะอยู่นะ อืม ถือว่าเยอะอยู่เดี๋ยว โอ้ยไม่ใช่แอดรูสีแอดนี่ แอดวิจิเกิลโอ้ โอเคครับเอารถเมล์ไปก่อนแล้วกันนะ ก็มีแค่มีทางหลวงแค่ตรงนี้เองมั้ง <laughs> กี่กี่กี่ อี พี แล้วไม่รู้ รู้แค่ว่ามันแค่กันรถติดไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าใช้ทางหลวงธรรมดาตรงนี้ก็โอเคอยู่ อ๋อมีสองที่ครับนี่ตรงนี้ด้วย ลืม แล้วตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เพิ่มมาเฉยๆครับ เพราะว่า กะว่าเพราะรถมันจะไม่ติดนะครับ เพราะรถเยอะแน่นอนนะ ถ้าเราทำให้ไอ้เกาะตรงนี้ด้วยมันเป็น เอ่อ จุดศูนย์กลางนะครับ ที่สองของเรานะ นะครับ แต่ว่าก็มีรถเมล์ระหว่างเมืองเนี่ย ระหว่างตรงแคปิตอลแล้วก็ เมืองแหลมนะครับ แล้วก็ หัวเมืองนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะ นี่แหละก็จะไปเรื่อยๆนะ อืม อัดไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ สิบนาทีกว่าแล้วก็โอเคครับ อัดให้มันเต็มไปเลย <laughs> เดี๋ยวดูซิว่ามันเราทำทางด่วนได้ไหม ได้แค่ไม่กี่บล็อกหรอ ก็ช่างมันครับ เราไม่ซีเรียสครับ ทางตรงนี้ผมไม่ ซีเรียสนะ แต่ว่า ตรงนี้โอเคอยู่ ตรงนี้โอเคอยู่นะ ที่เราทำทางหลวงขึ้นไปนะ <laughs> ไม่ได้น่าหนุกนะ โอเค ขึ้นมาถึงนี่ก่อน โอ้ แต่แค่ โอ้ แค่นี้ก็โอเคครับ แค่นี้โอเคอยู่นะ ใช้งบน้อยๆนะตอนนี้ อืม อืม ตรงนี้เริ่มติดแล้ว ที่จริงผมอยากทำสี่เลนในตรงแยกนี้มากเลยนะ <laughs> เอาแค่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย งบมันจำกัดมากเลย เฮ้ย แต่ว่าถ้าทำแมปเดี๋ยวนี้มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่า เนี่ยเราทำเป็นอย่างนี้ได้เลย เนี่ยครับ แล้วก็ เออ นี่ แล้วก็ทำเป็นสี่ช่องไปเลย นี่ถึงประมาณเว้นไปสี่ช่องนะ แล้วก็ถึงตรงไอ้เลขเก้า เก้าช่องแล้ว ตรงแบบเก้าช่องแล้วก็ให้มันรวบให้ตรงนี้กับตรงนี้ รถมันจะได้ไม่ติดนะ ทุกคน นี่แผนของผมนะ ก็ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ทำเป็นแยกอย่างนี้ มันจะได้เป็นบายพาสเวลารถมันนี่ครับ มันก็จะวน แต่ว่าตรงเข้าทางหลวงเนี่ย ตรงนี้มันก็ยังไม่พอเท่าไหร่นะ เพราะผมรู้สึกว่ารถมันน้อยอยู่ แต่สักวันหนึ่งมันเยอะแน่ๆนะ มันอัดกันที่เดียวเลย แต่ว่ามันก็มีรถที่แบบบายพาสย้ายมาตรงนี้แล้วก็ออกมาวนนี่ทีเดียวเลย ถ้ามีทางหลวงรถมาติดตรงไฟแดงแน่นะ ก็ ถือว่า ดูความเปลี่ยนแปลงยาวๆแล้วกันนะครับ เออ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันเบาหรือเปล่า <laughs> พูดตั้งนาน นะ โอเค อีกบล็อกเดียว อีกบล็อกเดียว โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ แยกนี้ เป็นแยกแรกครับที่เอาทางหลวง ทางด่วนมาใช้ใน ระบบนะครับ อืม แล้วก็จะติดป้ายแล้วครับ ติดป้ายใหม่หน่อย นี่ครับ ติดป้าย เว้นไป โอเค ที่แรกครับ เพราะตรงนี้มันจะเป็นแยกเข้าหลักแล้ววนนี่ ยิงให้เป็นตรงกลางนะ เส้นตรงนี้จะเป็นตรงกลางโรงงาน ในอนาคตนะครับ จะทำเป็นตรงกลางโรงงานแล้วผ่าไป เส้นในเนี่ยตรงนี้นะครับ ไปทำถนนดินให้ดู เนี่ย ที่ผ่ามันไปถึงนู่นเลย นะครับ เป็นศูนย์โรงงานขนาดใหญ่ที่เดียวไปเลยนะครับ ก็เลยทำแยกตรงนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ทางหลวงมันจะต่อเนื่องไปถึงกลางเมืองด้วยนะ ถ้าทำจากตรงนี้ไป นะ อืม โครงการก็จะมีสองจุดหลักๆนะ ที่เราจะทำทางหลวง โอเค อืม ก็มีรถใช้ทางเส้นนี้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ โอ้ว้าว ค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำว่าตอนตรงตรงนี้เป็นทางหลวงแล้ว เดี๋ยวจะทำเป็นลาดยางนะครับ เพราะเราต้องการให้คนใช้เส้นหลักไปก่อน งบประมาณเราด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นทางหลวงเลยดีไหม อ๋อเหลือเหรอ มันต้องใช้งบเพิ่ม โอเค เอ้ย ตรงนี้ก็ได้แล้วนี่พอดีเลย ปึ้ง เรียบร้อย ที่ผมวนกลับไม่ใช่อะไรนะครับ ตีเส้นวนกลับเพราะว่าเราจะ เพราะว่าเวลาติดป้ายมันจะพลิกครับ ต้องทำให้มันถูกด้านด้วย เออ เว้นสองช่องก็เผื่อทำไฟแดง ก็อีกนานครับ ถ้าเนี่ยนะครับ ป้ายมันจะพลิกอย่างเงี้ยเลย ก็เลยต้องทำให้มันถูกด้านครับ เวลา